ช่างมันละ หวังว่าจะไม่มีโจรแถวนี้มาแล้วกัน โอเค รีบรีบรีบวิ่งก่อนตอนนี้ โอเค จากที่ฉันดูน่าจะ ข้ามทางม้าลายนี้ไปสินะ หันดูก่อนดีกว่าเผื่อมีใครแถวนี้ โอเค ไม่มีใครไปต่อ อ้อลืมแนะนำตัว ผม มาสเตอรี่นะ เป็นนักเรียนธรรมดาคนหนึ่งที่ โชคร้ายดันอยู่ในเมืองที่ มีแต่โจรนะนะ ตอนนี้ ก็เปิดไฟทั้งเมือง รถไฟฟ้าก็แทบจะไม่ทำงาน ตอนนี้รถไฟฟ้าที่ทำงานก็มีแค่รถไฟฟ้าใต้ดินที่ทำงานแบบระบบออโต้นะ ถ้าถามว่ากำลังไปที่ไหนเหรอ ก็ ไปที่ Miracle High School นะ เป็นโรงเรียนที่อยู่บนเกาะแห่งหนึ่ง ที่ เห็นว่านักเรียนทุกคนที่จบจากโรงเรียนนั้น ออกมาดีทุกคนเลย และผมก็อยากเป็นหนึ่งในนั้นบ้าง เพราะทั้งชีวิตมา ผมแทบจะไม่มีอะไรดีเลยมั้ง แต่ไม่ต้องสนเรื่องนั้นหรอก เพราะคราวนี้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้ว ขอแค่ว่ารถไฟฟ้านี้ไปถึงแล้วก็ผมเดินไปถึงสถานีถัดไปในอีกแป๊บนึง เป็นสถานีลับที่ ไม่น่าจะมีใครเคยเข้าไป เพราะขนาดผมมอง จี พี เอส แล้วผมยังไม่รู้เลยว่ามันอยู่ตรงไหน เอาเป็นว่าเจอกันที่สถานีปลายทางแล้วกัน ถ้าให้เดาปกติทางออกอยู่ทางซ้ายสินะ แต่ว่าคราวนี้เราต้องไปทางขวา ซอยนี้แปลกชะมัดเลย ไม่เคยมีใครเดินเข้ามาเลยสินะ ทางขยะยังโล่งอยู่เลย ตึกนี้ก็ไม่มีใคร เอ๊ะ นั่นอะไร เดี๋ยวเดี๋ยว อัน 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 อันนี้ไม่เคยอีก ถูกพูดถึงนี่
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่
อืมตรงนี้สินะฮะมีคน ดี จะได้ฝึกเอ่อสนทนาหน่อย
หนึ่งสอง สามสี่หนึ่ง
ฮึ
สองสามสี่หนึ่งสอง
สวัสดีฮะ เอ่อเอ่อได้ยินผมหรือเปล่า
สาม สี่ หืม
อ่ะผมมาทักทายนะ
อ๋อทักทายว้าวว่าไง
What the f-
ว่าไงฉันชื่อฟุงกุเป็นคนที่สวยอย่างกับนางแบบทำอาหารเก่งจนมาสเตอร์เชฟไทยแลนด์ยังต้องเรียกเรียนเก่งจนนาซายังต้องการ
ก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนี่
อะไรเนี่ยนี่นายไม่รู้จักฉันอย่างนั้นเหรอฉันน่ะโคตรเก่งโคตรเจ๋งโคตรแซ่บเลยหรือเปล่า
จะให้ผมแนะนำตัวได้ยังนี่
เออเออ โอ้โทษทีโทษที
ผม Mastery นะเรียกผมแค่นี้ก็พอ
ไอ้ยอชื่อรู้อินเตอร์จังเลยนะหรือนี่รู้ตีแล้วกันสุดเทพเลยแบบว้าเปล่าในดิว่าตีให้ด
ฮะ
ู
มันก็ก็ก็ปกตินี่คนปกติก็น่าจะ backflip ได้ทุกคนนะ
ไอ้ยอไม่หนุกเลยอะว่าแต่นายใส่กล่องครอบหัวทำไมอะ
แล้วมายุ่งอะไรกับกล่องผมล่ะสงสัยจะชอบเรื่องชาวบ้านดีนะ
รู้ได้ไงอะเป็นหมอดูเหรอเนี่ยโหโคตรเจ๋งอะแบบนี้สงสัยฉันต้องมาขอได้หวยนายซะบ้างแล้วล่ะฉันขี้เกียจเอ่อไปถูต้นไม้ให้เลขออกแล้วปวดนิ้วเอาล่ะเดี๋ยวเราต้องไปโรงเรียนแล้วเพราะงั้นรีบไปดีกว่า
นี่แม่งคนหรือจระเข้น่ะ
เอ้าประตูไม่เปิดพังเลย
อ๋อ อ่าโอเค หึเป็นอย่างนี้ก็สนุกดีเหมือนกัน มีคนแปลกๆด้วยอย่างน้อย ก็ไม่ได้ธรรมดาแบบแกซะหน่อย
รีบมาได้แล้ว
อ๋อกำลังไป